เมื่อถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง เกษียณเรียนมาถึงบอกลาวันงาน ความทรงจำที่เคยมี รอยยิ้มที่เคยผ่าน จะจำในดวงใจ ไม่จางหายไป นายดำเนินคำดาผู้นำเรามา ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา นางสาวลัดดาวัน ศักดิ์ธรรมเจริญ ท่านเป็นแบบอย่าง ที่ส่องแสงสว่างใจ ขอบคุณในความเสียสละ เพื่อเด็กในวันนี้ ท่านทั้งสองได้ทำให้ โรงเรียนมีชื่อเสียง จากวันนี้ท่านจะไป ในทางที่เงียบสงบ แต่ในใจของเราจะคงอยู่ ด้วยความรักและเคารพ ขอให้ท่านทั้งสองสุขสมหวัง ในชีวิตหลังการงานที่ห่างไกล เราจะจดจำท่านตลอดไป เสียงแต่อยู่ในใจไม่มีวันลืมเลือน ได้ดำเนินคำดาผู้นำความหวัง นักคิดนักพัฒนา ที่ทำให้โรงเรียนเติบโต ด้วยวิสัยทัศน์ที่ไกล และหัวใจไม่เคยท้อ นำพาโรงเรียนไปสู่ความสำเร็จที่เลื่องลือ จากความทุ่มเทและความมุ่งมั่น รางวัลพระราชทานคือผลแห่งความเพียร นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนในวันนี้ เป็นที่น่าจดจำไม่มีวันลืมเลือน นางสาวลัดดาวันศักดิ์ธรรมเจริญครูผู้สอนนักคิดก้าวไกล ทันสมัยด้วยความรู้ที่เต็มเปี่ยม ด้วยใจเมตตาดูแลเอาใจใส่ศิษย์เสมอมา พัฒนาคนดี สู่สังคมที่งดงาม ขอบคุณที่ท่านทั้งสองสวรรค์สร้างทำให้เราเป็นคนที่มีค่าและมีศักดิ์ภาพเกษียณนี้คือการจากลาในหน้าที่แต่ในใจของเรายังมีท่านอยู่เสมอ ขอให้ท่านสุขสันต์ในวันเกษียณจากงานที่เหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ท่านทั้งสองคือแบบอย่างที่น่ายงขอส่งความรักนี้ไปด้วยความเคารพและภักดี
คุณครูมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆหรือว่านักเรียนบ้างไหมครับ
จากที่ทำงานมานะคะ ถ้านับวันตั้งแต่เริ่มต้นที่บรรจุจนถึงปัจจุบันเนี่ย รวมแล้วคือ 35 ปี 10 เดือน 22 วันเนี่ยนะ มันต้องใช้ความอดทนมากในการทำงาน มันมีทั้งความสุข ความทุกข์ แล้วก็ความยากลำบาก มีทั้งช่วงที่มีความสนุกกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีทั้งอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้าง ก็ขอฝากน้องๆรุ่นน้องนะคะ ว่าการทำงานที่ ในแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้อง อาศัยความอดทน แล้วก็เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คุณครูที่ยังสอบบรรจุไม่ได้ ให้มีความอดทนนะคะ และมีความพยายาม อย่างที่ว่าความอดทนเนี่ยมันสามารถชนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราได้ค่ะ ขอฝากแค่นี้ค่ะ